รีวิววัด Katsuo-ji หรือว่าวัดดารุมะพร้อมบูชาดารุมะที่โอซาก้า วิธีการเดินทางเรานั่งรถไฟไปมิโนคิวมอลล์แล้วนั่งรถบัสไปยังวัด Katsuo-ji เที่ยวละ 800 เยนไปกลับก็ 1,600 เยนทุกคนมีเวลาเราขอให้แนะนำแค่ซื้อเที่ยวเดียวเพราะเราจะพาแนะนำเส้นทางธรรมชาติ
แต่ถ้า
ใช้เวลาไม่นานก็ถึงวัด Katsuo-ji ช่วงที่เราไปเป็นช่วงหน้าฝน
แล้ว
ฝนก็เลยตกตลอดเลย ที่วัดมีค่าเข้าด้วยนะอยู่ที่ 500 เยนหรือประมาณ 103 บาท สิ่งที่จะได้ก็จะเป็นตั๋วแล้วก็โปสการ์ดไว้สแตมป์พอเข้ามาแบบวัดใหญ่มากแล้วก็ธรรมชาติสุดๆ เส้นทางการเดินในวัดค่อนข้างยาวมากเลยนะ แต่ระหว่างทางก็จะมีธรรมชาติแล้วก็ตุ๊กตาดารุมะตกแต่งเต็มไปหมด พอเดินไปเรื่อยๆก็จะมีซุ้มสำหรับสแตมป์เอาไว้สแตมป์โปสการ์ดที่ทางวัดให้ โดยซุ้มก็จะมีอยู่ 7 แห่งนะ ถ้าเดินไปตามทางต้องเก็บได้ครบแน่นอน และแล้วเราก็มาถึงจุดไฮไลท์ เป็นจุดทางขึ้นบันไดที่มีดารุมะเล็กใหญ่เรียงกันเต็มไปหมดตรงนี้แบบว่าคนเยอะมาก
ตรง
หาที่ถ่ายรูปยากสุดๆ พอเดินขึ้นมาต่อเรื่อยๆก็จะเจอศาลเจ้า และมีจุดที่พักสำหรับนักท่องเที่ยว และยังเป็นร้านขายของอีกด้วย ซึ่งร้านขายของก็จะมีเครื่องรางให้เลือกเยอะมาก แล้วก็มีดารุมะหลายไซส์เลย ซึ่งใครมาที่นี่เราขอแนะนำให้ซื้อดารุมะสำหรับไว้บูชาด้วย ซึ่งจะมีหลายไซส์หลายขนาด แต่ตัวที่เราซื้ออยู่ที่ 3,000 เยน ขั้นตอนการบูชา เริ่มแรกให้เรานำดารุมะออกมา เขียนสิ่งที่ปรารถนาไว้ที่หลังดารุมะ ไอเรามันก็อยากเท่ซะด้วยสิ เราก็เลยเขียนภาษาญี่ปุ่นลงไป หลังจากนั้นให้เราซื้อเทียนและธูปที่หน้าศาลเจ้า พร้อมจุดธูปไปที่กระถาง หลังจากนั้นให้เรานำดารุมะมาวนที่กระถางธูป 1-3 รอบ หลังจากนั้นให้ไหว้และขอพรไปด้วย ให้ตั้งจิตอธิษฐานเรื่องเดียว เพื่อที่จะได้ให้สิ่งนั้นเป็นหลังจากที่ขอพรเสร็จแล้วให้เรากลับมาวาดตาซ้ายของดารุมะนำไปบูชาที่บ้าน
จริง และ
เขาบอกกันว่าถ้าสิ่งที่เราปรารถนาเป็นจริงแล้ว
เกิด
ให้เราวาดตาขวาอีกข้างหนึ่งพร้อมกับนำดารุมะที่เราบูชากลับคืนที่ศาลเจ้า และนี่ก็เป็นเหตุผลที่ทำไมศาลเจ้าแห่งนี้เต็มไปด้วยดารุมะ ก็เพราะว่ามีผู้คนมากมายนำดารุมะมาขอพรพร้อมกับวางไว้ที่ศาลเจ้าที่นี่ใครอธิษฐานเป็นจริงแล้วก็นำดารุมะกลับมาที่นี่
หรือ
ภารกิจเสร็จเรียบร้อยพร้อมกับสแตมป์โปสเตอร์ครบ 7 ด่านช่วงที่เราไปวัดยังมีกิจกรรมพิเศษก็คือวัดเตรียมธงจากทั่วโลกเอาไว้ให้เราเช็คอินถ่ายรูปอีกด้วยที่วัดยังมีโซนของฝากอีกด้วยนะ
และ นั่นก็ และ
ใครที่มาโอซาก้าเราขอแนะนำวัดนี้เลย